สวัสดีค่ะน้องดาวกระจาย มาเจอกันในคืนวันฮาโลวีน ก่อนจะไปอาละวาดคืนนี้มาดูข่าวดังๆกันก่อน เริ่มที่ข่าวนี้เลยค่ะ
หลายคนสงสัยว่าสาวขวัญ อุษามณีกำลังกลับไปสานสัมพันธ์กับหนุ่มป๊อก ภัสสรกรณ์ลูกชายของอภัสราหงสกุลอีกครั้ง หลังฝ่ายชายไปร่วมงานศพของพ่อขวัญ ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันว่าเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น แถมหนุ่มป๊อกก็มีแฟนอยู่แล้ว
จะกลับมาได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะอย่าชงค่ะไม่ใช่เพราะว่าพี่เขาก็มีแฟนของพี่เขาอยู่แล้วค่ะใช่คือเรารู้จักกันในแบบในฐานะพี่น้องเราคุยกันเรารู้จักกันไม่จำเป็นต้องแบบเป็นแฟนกันค่ะ
และขวัญยังได้เคลียร์ข่าวเมาที่ว่าปุ๊กลุกมาสนิทกับตนนั้น เป็นเพราะไม่มีใครคบกับปุ๊กลุก
สนิทค่ะก็อย่าไปลงเขียนถึงน้องหรือว่าเขียนถึงใครอะไรไม่ดีเลยค่ะเพราะว่าน้องเขาก็เป็นคนน้องก็มีความรู้สึกอะค่ะ
ด้านปุ๊กลุกเองก็ออกมาชี้แจงผ่านอินสตาแกรมพร้อมอัพรูปกับกลุ่มเพื่อนๆว่าหนูไม่มีเพื่อน แล้วกลุ่มคนในภาพนี้เรียกว่าอะไรคะ เป็นพระนางที่แฟนคลับยกให้เป็นคู่จิ้น ถึงขั้นอยากให้เป็นแฟนกันจริงๆสำหรับหนุ่มบอย ปกรณ์กับสาวมาร์กี้ ก็ไม่รู้ว่าหนุ่มต้องจุลชาติคนรู้ใจของสาวมาร์กี้จะรู้สึกยังไง ต้องไปฟังทั้งคู่ตอบ
ก็ดีความจริงแล้วคือสำหรับการที่เป็นคู่จิ้นเป็นคู่ขวัญอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกับคนก็ติดตามผลงานของเราเนาะแล้วก็แบบเหมือนกับว่าพอถ้าเกิดเราได้เจอกันเรื่องอื่นอีกคนก็ยังแบบติดตามดูใช่
ใช่ ตามมาดู ค่ะ
ที่เป็นไงบ้างคู่จิ้นสำหรับเรา
สำหรับกี้ก็โอเคนะ คือเราเห็นคนดูเขาอินกับละคร มีความสุขเวลาแบบได้เห็นเราไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนใกล้ตัวว่าไงบ้างอย่างพี่ต้องว่ายังไงบ้าง
อ๋อ คืออันนี้มันเป็นส่วนของเรื่องงานอะไรเงี้ย ก็เลยจะแบบว่าไม่ค่อยได้คุยเรื่องนี้กัน
อืม
เขาก็ไม่ซีเรียสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะไม่ได้คิด
ไม่ค่ะไม่ ค่ะ
ใช่ไม่อยู่แล้วเพราะว่าผมกับ <chuckles> พี่ต้องก็สนิทกันด้วยอะไรเงี้ยครับ
รู้จักกันอยู่แล้วด้วย
ถึงจะทำใจว่าคงไม่ได้โน้ตบุ๊กของสาวโดนัทที่ถูกขโมยไปคืน แต่หนุ่มอนันดาก็เอ่ยปากว่าอดที่จะเสียดายข้อมูลที่อยู่ในนั้นไม่ได้อะแล้วที่เคยบอกว่าจะซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ให้โดนัทล่ะ ตกลงถอยให้หรือยังคะจอย
แหมมันกดดันซะขนาดนี้ต้องซื้อให้หรือเปล่าล่ะ
ซื้อให้เรียบร้อยแล้ว
ซื้อยังแต่ว่าเดี๋ยวช่วงสิ้นปีเนี่ยฮะก็ให้มันทั้งแบบของขวัญสำหรับ ปีใหม่ด้วยคริสต์มาสด้วยวันเกิดด้วย หนังที่ขายผ่านด้วย ของที่หายไปด้วยโอเคนั่นมันก็คุ้มดีนะพอของมันหายไปก็ตกใจกันพอตกใจเสร็จมันก็ เสียใจเสียดายแต่ให้ทำไงได้อะเนาะคือเราก็มีความหวังแบบเล็กๆว่าแบบอาจจะได้คืนแต่ว่าโลกของความเป็นจริงมันก็ มันคงไม่มีทางอะครับ
ส่วนหนุ่มอ้วนรังสิตก็ไม่รู้สึกน้อยใจที่สาวแตงโมได้ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะมีแฟน กับอ้วนคงให้แค่ความเป็นเพื่อนเท่านั้น และอ้วนจะไปคบใครก็ได้
ไม่ได้รู้สึกอะไรครับผมเราก็ยืนยันว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกันครับเรายังไม่ได้เคยที่จะมาบอกว่าเราเป็นแฟนกันณตอนนี้ก็รักษาระดับไปก่อนดีกว่าครับ ตัวเขาถ้าเกิดว่าเขาอะเจอใคร หรือที่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่ได้ปิดโอกาสเขาก็เขาสามารถที่จะ ไปคบหาดูใจคนอื่นก็ได้ ถ้าเกิดว่า เขาไปเจอคนดีๆ มีความสุขกับชีวิต ก็ดียินดีด้วยครับผม
ซึ่งมีข่าวว่าสาวแตงโมแอบกิ๊กกับไฮโซกึ้งเฉลิมชัย ที่ล่าสุดมีข่าวควงกันไปฮ่องกง อ้าว แล้ววีเจจ๋าล่ะ ตกลงอะไรยังไงกันแน่คะกึ้ง
พักแป๊บๆ ช่วงหน้ามีบัตรเข้างาน GTH Day Play It Forward มาแจกค่ะ